สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูดอกไม้งานแต่งนะคะ เป็นของลูกค้าชาวต่างชาตินะคะธีมงานจะเป็นสีส้มพีชแล้วก็สีครีมนะคะ ตัวช่อบูเก้ประมาณหกช่อของเพื่อนเจ้าสาวนะคะ แล้วก็จะมีที่ติดหน้าอกสำหรับเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ ส่วนข้อมืออันนี้แถมให้เจ้าสาวนะคะ จะเป็นสีแดง สีแดง ไม่ใช่แดงเบอร์กันดี้ เป็นแดงแบบแดงเข้มแดงสว่างหน่อยนะคะ ส่วนที่ติดหน้าอกก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ จะรับทำงานเป็น prop จัดงานแต่งงานเล็กๆนะคะ สไตล์วินเทจวินเทจหน่อย ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามธีมงานที่ลูกค้าจะใช้งานนะคะ ต้องขอแจ้งก่อนว่าดอกไม้ที่ร้านจะเป็นดอกไม้จริง ดอกไม้แห้ง ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่นะคะ การทำงานมันอาจจะใช้เวลา มากกว่าดอกไม้ผ้าค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากให้เราทำงานให้ ติดต่อล่วงหน้าได้นะคะ เข้าไปดูทาง ไอ จี เพจ ไลน์ หรือว่าเป็นช่องทางทาง TikTok นะคะ แล้วก็มีช่องทางทาง YouTube นะคะ จะเป็น
อยากม
คลิปีอัดไว้สั้นๆนะคะ
ผัว
ติดต่อดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นช่อบูเก้ค่ะ